หนึ่งสองสามโอเคครับ อันนี้เราจะมาดูการต่ออายุนะ อย่างเงี้ยเดิมทีเนี่ย มันใช้งานไม่ได้ เรามาดูอย่างนี้นะครับ ตัวตัวด็อกเตอร์เนี่ยมันจะขึ้น คำว่า หมดอายุเนี่ยเสียบขั้วบวกขั้วลบเข้าไป
หมดครับ
อ่า มันจะขึ้นว่าศูนย์สี่ หมดอายุ คือคือคนใช้งานก็จะหมดอายุใช่ไหม ทีนี้ จริงๆแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะมี เอส ดี card นะครับ อ่า การการได้มาซึ่ง เอส ดี card นี้ ก็คือตัว Memory นั่นเองใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สะดวกที่จะ ติดต่อคนที่เขาต่ออายุได้เนี่ย เขาก็จะติดต่อส่งไฟล์ไปทาง Messenger ทาง ไลน์ ทางอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าใครไม่สะดวก ก็สามารถให้เขาส่ง เอส ดี card ไปให้เลย ซึ่งเป็นไฟล์ที่เขาอัปเกรดได้ วิธีการถ้าเราได้ไฟล์มาแล้วนะ จะได้วิธีการโดยเขาส่งให้ หรือจะวิธีการ ส่งเป็นไฟล์แล้วไปเซฟเอาเองก็สุดแล้วแต่ ก็คือได้ เอส ดี card มาแล้วทำไงครับ ก็เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปปั๊บ เราก็ กดปุ่มหนึ่งกับสามก็คือปุ่ม back กับปุ่มลงล่างนี่ไว้เห็นไหม แล้วก็คีบแบตเตอรี่บวกลบ เพื่อจ่ายไฟเข้าไป หน้าจอจะขาว อ่า นี่ไม่ได้ เอาใหม่ หน้าจอจะขาว กดแน่นๆนะครับ หน้าจอจะขาวอยู่แป๊บหนึ่ง จากนั้นจะขึ้นมา no yes เราก็กดมาที่ yes แล้วก็กดโอเค สักพักหนึ่งมันก็จะลบ ไฟล์เดิม หรือทำการรีเซ็ตเครื่อง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราได้ไฟล์ไปแล้วทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งเวลานักเรียนหรือหลายคนเป็นช่างเนี่ยเขาติดต่อมาที่อาจารย์นะผมก็จะถามว่าคุณเซฟไฟล์เองได้ไหม ถ้าเซฟไฟล์เองได้ผมไม่ต้องส่ง เอส ดี card ไป แต่ถ้าคุณเซฟไฟล์ไม่ได้ ผมก็จะใช้วิธีเอา เอส ดี card ส่งไปให้นะครับ อ่า นี่มันขึ้นศูนย์สี่เหมือนเดิม มันยังไม่เสร็จขั้นตอนไง เมื่อกี้หนึ่งกับสามใช่ไหมนี่เราดึงขั้วลบออกอีกทีนึง แล้วทีนี้มากด ปุ่มสี่ก็คือปุ่มโอเค แล้วก็จ่ายไฟเข้าไป มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกภาษาไทย เราเลือกภาษาไทย ปึ้ง กดโอเค ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราว่า อันที่หนึ่งอัปเกรดซอฟต์แวร์ อันอื่นไม่ต้องไปดูครับ ดูอันที่หนึ่งเลย อัปเกรดซอฟต์แวร์ก็กดโอเคเข้าไปเลย ปึ้ง มันขึ้นว่าไม่กับใช่ ให้เราเลือกว่าใช่ กดโอเค ปึ้ง ทีเนี้ยมันก็จะเริ่ม เขาเรียกอะไรอะ format หรือเริ่ม setting ของมันให้มันเป็น เครื่องมือที่ตลอดชีพไม่มีการต่ออายุอีกแล้ว นะครับ อ่า มันก็จะวิ่งไป นะครับ อันนี้ที่อาจารย์มาถ่ายให้ดูทั้งในห้องเรียนแล้วก็ให้คนที่กำลังจะต่ออายุเนี่ยได้ดูเพื่อว่าเป็นประโยชน์ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ เราจะมานั่งเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะ เอาเหรียญมาทอยมาโยนกันหัวก้อยนะแบบนั้นมันไม่ใช่แล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องปฏิเสธไม่ได้เราต้องเรียนรู้ อย่างช่างบางคนเนี่ย บอกว่าไม่เป็นก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเล็กๆน้อยๆก็ต้องเป็น นะครับเพราะอะไรเพราะปัจจุบันทุกอย่างมันต้องผ่านเครื่องมือ ผ่านตัวช่วยนะครับถ้าเรา ยึดติดอยู่กับเดิมรถมันมีอะไรวะเอาหูไปฟังหน่อยที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ละนะครับมันมันมันใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางตัวมันก็ต้องใช้เครื่องมือ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้ปัจจุบันช่างที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะปฏิเสธยากละเพราะรถหัวฉีดมันเยอะ
มันเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
อ่าถ้าเราเรียกตามจริงๆภาษาอังกฤษเรียกว่า diagnostic tool ก็คือเครื่องวินิจฉัยอาการ ก็ถ้าเปรียบเหมือนหมอก็คือเอ็กซเรย์นะครับอ่านี่เราก็มันขึ้นอย่างนี้ฮะเราอยากพิสูจน์ว่ามันเป็นยังไงเราก็มาที่ข้อมูลระบบ ศูนย์สาม กดเข้าไปปั๊บนี่มันก็ไม่มีวันหมดอายุแล้วนะครับแล้วก็เวอร์ชันเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับวันที่ก็ไม่วิ่งแล้วแสดงว่าเครื่องนี้นี่มันไม่มีขึ้น ศูนย์สี่ อีกแล้วเพราะมันเป็นตลอดชีพไม่เชื่อเราลองดูนะครับเรากดอันนี้ออกปั๊บ แล้วเราเสียบเข้าไป เห็นไหมครับมันไม่ขึ้น ศูนย์สี่ แบบเดิมแล้วพร้อมที่จะใช้งานเราก็สามารถกดเข้าไปใช้งานได้เลย
อ้าวอมตะแล้ว
นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ ให้ดูว่าทุกอย่างมันต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ต้องพัฒนาอันนี้ก็คือเครื่องมือหนึ่งในอาชีพช่างมอเตอร์ไซค์ที่ต้องมี นะครับโอเคครับ
เป็นอมตะได้
ตอบ
โอเคครับ